สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น มีรายงานว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2568 ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานายโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อเริ่มต้นกระบวนการยกเลิกกระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นทางการตามขั้นตอนทางกฎหมายโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และจะคืนอำนาจบริหารจัดการศึกษาแก่รัฐท้องถิ่นเนื่องจากกระทรวงไม่ได้สร้างประโยชน์แก่ประเทศหากพิจารณาจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการอ่านและคณิตศาสตร์ของนักเรียนประถมมัธยมต้นและมัธยมปลายที่อยู่ในระดับต่ำทรัมป์เผยว่าภาระงานของกระทรวงอย่างทุนการศึกษา Pell Grant ทุนการศึกษา Title I และงบประมาณสนับสนุนเด็กพิการหรือมีความต้องการพิเศษจะได้รับการคุ้มครองและกระจายไปยังหน่วยงานหรือกระทรวงอื่นๆโดย Pell Grant เป็นความช่วยเหลือทางการเงินจากรัฐบาลกลางที่จะช่วยจ่ายค่าเล่าเรียนของนักศึกษาปริญญาตรีที่มีรายได้น้อยส่วน Title I เป็นงบประมาณกลางที่จ่ายแก่เขตการศึกษาและโรงเรียนที่มีนักเรียนจากครอบครัวยากจนจำนวนมาก แถลงการร่วมจากเกรซเมงประธานกลุ่มสมาชิกรัฐสภาคองเกรสเชื้อสายเอเชียแปซิฟิกและมาร์คทากาโนะประธานคณะทำงานเฉพาะกิจด้านการศึกษาของรัฐสภาคองเกรสระบุว่าฝ่ายบริหารของทรัมป์กำลังทำให้คนรุ่นใหม่ขาดแคลนทรัพยากรอันจำเป็นต่อการสร้างความสำเร็จเพื่อแลกกับการลดภาษีให้บรรดามหาเศรษฐีนี่เป็นการทรยศต่อนักเรียนนักศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครองและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงเป็นการตัดสินใจที่ขัดหลักกฎหมายรัฐสภาคองเกรสต้องไม่ยอม การจัดตั้งหรือยกเลิกหน่วยงานรัฐบาลกลางจะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาคองเกรสผ่านกระบวนการนิติบัญญัติหากทรัมป์ต้องการปิดกระทรวงจะต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายในรัฐสภาคองเกรสแต่ปัจจุบันยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะดำเนินการตามคำสั่งนี้อย่างไรโดยทรัมป์วิจารณ์กระทรวงมาตลอดว่าแม้รัฐบาลกลางจะลงทุนด้านการศึกษามากมายแต่คุณภาพการศึกษายังน่าผิดหวัง ขณะเดียวกันทรัมป์ยังกล่าวหาว่าทางกระทรวงเต็มไปด้วยบุคลากรที่มีอุดมการณ์ฝ่ายซ้ายจนกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกที่มีแนวคิดสุดโต่งและพวกคลั่งอุดมการณ์และพวกลัทธิมาร์กซ์ทั้งเชื่อว่าบุคลากรเหล่านี้ใช้อำนาจผ่านการชี้แนะและระเบียบข้อบังคับมากเกินควรเขาจึงสนับสนุนการคืนอำนาจบริหารจัดการศึกษาแก่รัฐท้องถิ่นเพื่อหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือแทรกแซงจากรัฐบาลกลางมากเกินไป ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงริเริ่มกระบวนการลดจำนวนบุคลากรขนาดใหญ่โดยสื่อท้องถิ่นสหรัฐรายงานว่าเดิมทีกระทรวงมีพนักงาน 4,000 คนวางแผนจะตัดลดเกือบครึ่งหนึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 ทรัมป์กล่าวว่าการลดจำนวนบุคลากรดังกล่าวประสบความสำเร็จ